สวัสดี FC kaison Chanel ทุกท่านนะครับ ครับ kaison Channel พา FC มาชมการปลูกกะหล่ำ ใน กระถางบ่อซีเมนต์นะครับ รัศมี 25 เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ บ่อหนึ่งก็ปลูกได้ประมาณ 4-5 ต้นครับ กะหล่ำเริ่มจะห่อแล้วนะครับ งามมากครับ FC ครับ นี่เป็นบ่อซีเมนต์นะครับ เราทำการหมักดินให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนสูตรในการหมักครับ ดิน1ส่วนครับ แกลบดิบ1ส่วน มูลสัตว์1ส่วนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โดยใช้น้ำ หมักจุลินทรีย์ชีวภาพครับ กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ใช้เป็นตัวเร่งในการ ทำให้ดินครับร่วนซุยครับ ใส่กระถางบ่อซีเมนต์ครั้งหนึ่งครับ ปลูกได้ หลายเดือนครับ กะหล่ำงามมากครับ FC ครับ ครับ งามมากครับ FC ครับ งามทุกกระถางเลยนะครับ จันดูกระหล่ำกำลังสวยเลยนะ สวยทุกกระถางเลยนะครับ ถ้าเราหมักดินดีครับ สารอาหาร ครบก็จะงามอย่างนี้ครับ FC ครับ เพราะว่าการที่เราปลูกในกระถางบ่อซีเมนต์ครับ หญ้าก็จะขึ้นเฉพาะด้านนอกอย่างนี้ครับ ในกระถางก็จะไม่มีหญ้าครับ เราจะควบคุมหญ้าได้ครับ ถ้ามีก็จะหญ้าก็จะมีน้อยครับ แล้วแร่ธาตุอาหารก็จะพืชผักที่เราปลูกก็จะสามารถดึงไปใช้ได้เต็มที่ครับ ไม่มีวัชพืชอย่างอื่นมาแย่งอาหารครับ นี่ครับดูทำให้กระหล่ำนี่ครับ งามมากครับ ดูครับต้นหนึ่งนี่ใหญ่จริงๆครับ นี่ ขนาดนี้ครับ เกือบ 40-50 เซนครับต้นหนึ่งครับดูครับฝ่ามือครับกระสอนฝ่ามือใหญ่ๆครับ1 2 3ครับ ใหญ่มากครับ เทคนิคก็คือเราต้อง หมักเตรียมดินให้ดีนะครับ FC ครับแล้วก็มาใส่ในกระถางบ่อซีเมนต์นี้ครับ จะทำให้ ปลูก พืชผักได้งามครับดูครับกะหล่ำครับ เป็นพืชที่ปลูกยากนะครับถ้า ดินหรือว่าแร่ธาตุไม่พอก็จะไม่โตจะไม่ห่อครับจะไม่ใหญ่ครับ อันนี้โตมากเลยครับ FC ครับดู นี่ครับ หัวหนึ่งนี่ใหญ่มากครับ กำลังเริ่มจะห่อแล้วครับ ฝาก FC ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง kaison Channel ครับมีสิ่งดีๆ ไกสอนก็จะมาบอกกล่าวครับกับ FC ทุกท่านได้รับทราบครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและให้กำลังใจครับ ทุก แชร์ทุกไลค์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจกับ kaison Channel ครับ ขอบคุณครับ